สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงรถค่ายเบนซ์นะครับ เป็น จี แอล ซี โฉมล่าสุดที่ขายอยู่ในโชว์รูมณตอนนี้นะครับ แล้วก็ราคาน่ารักมากถูกสุดในตลาดเลย เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างครับ ก็อย่างแรกนะครับ คันนี้จะเป็น จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี Facelift แล้วนะครับ สิ่งที่ได้มาก็คือความเป็นสปอร์ต โลโก้เบนซ์เป็น สอง มิติสีดำ กระจังหน้าดูดีไซน์ใหม่นะครับ เป็น diamond grille แล้วก็ตาเบนซ์ใหญ่ๆเลยนะครับผม แล้วก็เซ็นเซอร์มีให้รอบคันอยู่แล้วมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งบาง Option หรือบางรุ่นที่ Minor Change แล้วยังไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ คันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเข้ามาให้ ไฟไฟ daylight นะครับ เป็น fiber optic เป็นเส้นๆ เดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง แล้วก็ไฟข้างในเป็น แอล อี ดี High Performance นะครับ มี แอล อี ดี ด้านในเนี่ยอยู่ประมาณ แปดสิบสี่ ดวง เดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูนะครับ แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเองนะครับ อัตโนมัติ อัตราแสงก็ยิงได้ถึง หกร้อยห้าสิบ เมตรเลย ค่อนข้างสว่างเลยทีเดียว ดูกันชนหน้าด้านล่างนะครับผมกันชนหน้าด้านล่างเนี่ยก็คือเป็นซาดีไซน์ เอ เอ็ม จี พร้อมโครเมียมนะครับ แล้วก็มี Air Feature นะครับ ก็คือช่องลมสามารถผ่านแล้วออกจริงมาทะลุตรงนี้เลยเห็นไหมฮะ แล้วก็ไล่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 มา ไล่มาสู่ถึงล้อหลังนะครับ เอ้ยล้อหน้า โทษทีครับ ไล่มาล้อหน้านะครับ จะได้เป็นยางมิชลินนะครับผม ปี สิบเก้า นะครับ แล้วก็แม็กนะครับ สองสามห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเก้า แม็ก สิบเก้า นิ้วนะครับ โอเค ต่อมาด้านข้างนะครับ ก็คือไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องที่เมื่อกี้บอก สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ด้านใต้ ซึ่งบางรุ่นยังไม่มีตัวนี้นะฮะ แล้วก็บันไดข้างนะครับ มีเข้ามาให้ กุญแจ Keyless Go ล็อกรถนะครับ เปิดรถนะครับ มีให้นะครับผม แล้วก็ประตูเป็นปกติไม่ใช่ frameless นะครับ แล้วก็มี Blind Spot Assist นะครับ เตือนมุมอับด้านข้างจะมีไฟเตือนขึ้นโชว์ตรงนี้นะครับ มีให้ด้วยนะครับ คิ้วขอบกระจกเป็นสแตนเลสนะครับ ให้ความหรูหราสวยงาม ยางด้านหลังเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเก้า นะครับผม กว้างกว่ายางดูไซส์ยางดิแบบหืมหนามาก แล้วก็ดูบึกบึนมากนะครับ แล้วก็การดีไซน์ด้านหลังเป็นทรง coupe นะครับ ก็คือหลังคาลาดลงมานะครับผม น้ำมันก็เติมดีเซลนะครับ ปกตินะครับ แล้วก็มี AdBlue มีอะไรให้นะครับ โอเค ต่อมาไฟท้าย ไฟท้ายด้านหลังก็คือเป็นการดีไซน์ใหม่นะครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งเส้นพร้อม fiber optic ที่เป็นสว่างตอนกลางคืนให้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีบ่งบอกว่าตัวนี้เป็น จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี นะครับ แล้วก็เป็น โฟร์ Matic โฟร์ Matic หมายความว่าไง หมายความว่าคันนี้ระบบขับเคลื่อนเป็น สี่ ล้อตลอดเวลาเลยนะครับ หลักการทำงานก็ทุกคนรู้อยู่ดีว่า สี่ ล้อของ Mercedes-Benz เขาเป็นยังไงนะครับ ก็คือล้อไหนฟรีก็ไปอิสระอีกล้อหนึ่งละกัน เอาง่ายๆ ย่อๆนะครับ ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้า ไฟฟ้าแล้วก็คือมาพร้อมกับ Hand Free Access นะครับ ก็คือเตะเปิดนะครับ มีเข้ามาให้เหมือนเดิม สมมุติเราถือของขึ้นมาปุ๊บ ก็เตะเปิดได้นะครับ แล้วกล้องมองหลังเขาจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะหงายขึ้นมานะฮะ โอเค ต่อมาด้านท้ายนะครับ ก็คือค่อนข้างกว้างระดับหนึ่ง แต่ถามว่าสูงเท่า จี แอล ซี ธรรมดาไหมไม่เท่านะครับ จี แอล ซี ธรรมดาจะสูงมาประมาณนี้ แต่อันนี้ทรงมันทรงสปอร์ตนะครับ ทรงสวย มีม่านตัวนี้เข้ามาให้นะครับ ดึงเข้าดึงออกได้ ถอดออกได้ พับเบาะได้นะครับ กดปุ่มนี้มันก็จะพับเบาะไป นะฮะ แล้วก็ ด้านในไม่มียางอะไหล่แล้วนะครับโหความใหม่ ดูเป็นพลาสติกอยู่เลย นี่นี่พลาสติกอยู่เลย ยังไม่ได้แกะเลยเห็นไหมความใหม่ของเขาใหม่มากจริงๆ ไม่มียางอะไหล่นะฮะ อันนี้เป็นชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินวางของเล็กน้อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ก็เตะปิดได้นะครับ อ่า ด้านหลังก็เซ็นเซอร์ ด้านท้ายมีให้ โครเมียม คิ้วโครเมียมมีให้ ปลายท่อเป็นโครเมียมมีให้ diffuser หลังเป็นสีดำด้านมีให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายในนะครับ ภายในเนี่ยต้องยกให้ Mercedes-Benz เลย คือผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับ แล้วก็อันนี้เรามาดูแค่ฝั่งคนขับด้านหน้าก่อนนะครับ ก็คือ Memory สามตำแหน่งมีให้ครบหมด ฝาท้ายปุ่มเปิดฝาท้ายเบรกมือเป็นไฟฟ้า ไฟหน้าออโต้มีให้นะครับ พวงมาลัยดีไซน์แบบนี้เลย เป็นดีไซน์ใหม่สวยมากนะครับ เหมือนแบบคล้ายๆอลูมิเนียมหรือเปล่าหรือ trim อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ผมไม่แน่ใจแต่สวยมาก แล้วก็มี touch สองปุ่มเลย ปุ่มนี้ทำอะไรบ้าง ปุ่มนี้ก็ควบคุมหน้าจอตัวนี้นะครับ หน้าจอ สิบสองจุดสาม นะครับ Full Digital เลยนะครับ เปลี่ยนได้นะฮะ เปลี่ยนได้หลายอย่างเนี่ยครับ หมุนเล่นได้ ลองซูมให้ดูเห็นไหม อ่า สมมุติเราจะเข้าเดินทางหรือว่าจะเอาเป็นระบบนำทางวิทยุสื่อสารพวกนี้ได้ หรือจะเปลี่ยนหน้าจอตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมเป็นสปอร์ตหรือจะเอาเอาเป็นคลาสสิกไหมอ๋อเปลี่ยนได้เป็น progressive ไหมโอ้โหโคตรสปอร์ตนะฮะชอบมากผมชอบภายในของเบนซ์มากคันนี้นะครับ เกียร์อยู่ที่พวงมาลัยนะครับผมมี Paddle Shift ด้านหลังที่พวงมาลัย แล้วก็ปุ่มปัดน้ำฝนอยู่ด้านนี้นะครับเอ่อปรับคอพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะครับผม แล้วก็แป้นเหยียบเท้าเป็นลายสปอร์ต อันนี้อาจจะมองไม่เห็นอยู่ด้านใต้ อ่ะโอเค แล้วต่อมาก็เข้ามาที่คอนโซลตรงกลางเลย คอนโซลตรงกลางก็คือจะดีไซน์สวยแอร์ช่องแอร์สามช่องแล้วครับ ไฟ ambient light ออกด้านข้าง ด้านข้างประตู แต่ตอนนี้ไม่เห็นนะ ตอนนี้ไม่เห็นแต่ หกสิบสี่ สีมีไฟ ambient light ด้วย ข้างประตูพวกเนี้ยเนี่ยเห็นปะจออ่อน เนี่ยมันอ่อนๆนิดนึงอ่าไม่เห็นแหละโอเค แล้วก็มาดูหน้าจอดีกว่า หน้าจอตัวนี้ สิบจุดสองเก้า สองห้า นิ้วอ่าถ้าถ้าผมจำนะ สิบจุดสองห้า นิ้วทำอะไรได้บ้างนะครับ เรามาดูกันก็คือจะมีในเรื่องของอ่า โทรศัพท์นะครับ เป็น touch นะ touchpad ใหม่ touchpad แบบใหม่ด้วยนะ ดูดิ โคตรใหญ่เลย นี่เห็นไหมตึกตึกเวลาเปลี่ยนแล้วรู้สึกมี texture ของความว่าตึกตึกนิดนึงนะฮะ ก็มีโทรศัพท์ระบบนำทางนะครับ อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ดีมากนะครับผม แล้วก็วิทยุสื่อสาร comfort นะครับ ข้อมูล แล้วก็การตั้งค่าต่างๆของตัวรถ แล้วก็ My Mercedes-Benz Me นะครับ มีหมด รองรับ Apple CarPlay Android Auto ให้หมดนะครับอ่าขอข้ามเลยข้อมูลเยอะจัด อันนี้เยอะจัดเลยบอกเลยขอข้ามนะครับผม แล้วก็มาตรงของช่องแอร์เอ้ยเรื่องของแอร์นะครับ แอร์ก็เป็น two zone นะครับ เวลาเราจะรู้ได้ไงก็คือเรากดก็คือ ยี่สิบสี่ เห็นไหมมันจะมีขึ้นบอก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศา มันจะมีบอกด้านล่างนะครับ แล้วก็auto อุณหภูมิในรถนอกรถ เมนูอุณหภูมิ เอ ซี อะไรพวกนี้ แล้วก็ อันนี้จะเป็นปุ่มลัดนะครับ ก็คือ telephone Navi Map Radio Multimedia แล้วก็วิดีโอการตั้งค่าต่างๆของตัวรถนะครับ แล้วก็ปุ่ม hazard นาฬิกาถูกเอาออกไปแล้วนะครับ ไม่มีนาฬิกานะฮะ รุ่น facelift ไม่มีนาฬิกา แล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำนะครับ ที่จุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ปุ่ม touchpad ต่างๆ Dynamic Dynamic Select คืออะไรก็คือนี่ครับ ผมกดให้ดู Eco นะครับ Comfort Sport และก็ Individual นะครับ ก็คือโหมดการขับขี่นะครับ มีอยู่ สี่ โหมดนะครับผมของรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองขับให้ดู เดี๋ยวผมขอใช้สปอร์ตให้ดูเลยนะครับ โอเค แล้วนี้ปิด Parking Sensor ด้านหน้า M ก็คือเราจะเล่นเกียร์ manual เองนะครับ แล้วก็เอ่อ Engine Start Stop นะครับผม แล้วก็ Volume เปิดเพิ่มเสียงลดเสียงกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ อยู่ตัวนี้มีระบบช่วยถอยจอดด้วยนะฮะ อันนี้คือเดินรถเพื่อหาที่ช่องจอด จอดช่วยจอดจอดได้ หรือว่าเราไม่เอา นี่กล้องหลังไหมด้านหน้า หรือกล้องด้านหน้าไหมกล้องรอบคันไหมที่เมื่อกี้บอกและชัดมากจริงๆ ควรจะต้องมี เพราะ Option บางรุ่นไม่มีนะครับ รุ่นนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ใส่มาแต่คันนี้มีนะครับผมโอเค ต่อมาก็ มีเก๊ะนะครับ แล้วก็ เอ่อภายในอ่าภายในเป็นสีดำนะครับดูเห็นไหมฮะสีดำโอ้โห อันนี้ผมพับเบาะแล้วโคตรกว้างอ่ะ แบบไปปิกนิกแบบดูดิ เหมือนนอนในรถได้เลยอะ <laughs> แบบเปิดท้ายเดี๋ยวเปิดท้ายดู เปิดท้ายนอนรถ โอ้โหไง กว้างไหมใส่ของได้เยอะนะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวอันนี้เราไปลองขับกันเลยดีกว่า นี่ปิดให้ อ่า เดี๋ยวนี้เราไปลองขับกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ก็อันนี้เดี๋ยวผมพาทดลองขับที่เดิมนะครับ คันนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ แล้วก็มาที่แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ เก้า G-Tronic เลยนะครับ เกียร์ เก้า สปีด นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโหมดสปอร์ตให้นะครับ เอ่อ Dynamic Select Sport นะครับผม แล้วก็ปรับหน้าจอเป็น Progressive ให้ ก็คือดูดิ แบบโคตรสวยอะผมชอบมาก นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวลองขับให้ดูนะครับ อืมโอเคอยู่ ระดับรถระดับนี้ขับขนาดนี้น้ำหนักเยอะขนาดนี้ออกตัวได้ขนาดนี้ถือว่าแรง ถือว่าแรง แล้วก็รถเนี่ย เพราะยางเขาเป็นยางขอบ สิบเก้า ด้วย ให้ความนุ่มนวลเนี่ยบอกเลยว่านุ่มนวลแล้วก็สปอร์ตมาก ยกนิ้วให้ <laughs> ชอบอะคันนี้ทำชอบ โอเค เดี๋ยวลองขับให้ดูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหก นะฮะ เดี๋ยวเราขับให้ถึงสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงดู ทัศนวิสัยดีมาก เพราะรถมันรถมันใหญ่นะฮะ เพราะฉะนั้นเราขับเนี่ยก็คือมองเห็นได้ไกล เลยพอสมควรนะครับผม อ่า ตอนนี้ขับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ละร้อยโอ้โห แบบ เสียงลมมีให้เข้ามาได้ยินนะ อุ้ยเขาแต่งงานกัน เสียงลมเข้าเข้ามาให้ได้ยินนะเมื่อกี้ เนี่ย แล้วก็การสั่นสะเทือนเนี่ยนิ่งมาก รถนิ่งมากจริงๆ แล้วก็แมปก็เสถียรมากนะครับ ไม่มีกระตุกไม่มีอะไรเลย คือ คือรถมันใหม่มากอะครับ รถมันใหม่มากก็เลยค่อนข้างจะ support ใครหลาย ๆ คนได้แน่นอนนะครับ เนี่ย โอ้โห ดีมากครับ ดีจริงๆ แล้วก็ช่วงล่างนะครับ เป็นช่วงล่างแบบสปอร์ตนะครับ คันนี้เป็นช่วงล่างแบบสปอร์ต เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ความเป็นสปอร์ตใน look ที่นุ่มนวล เพราะว่ายางเป็นยางขอบ สิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความนุ่มนวลเนี่ยตอบโจทย์ทุกๆคนหลาย ๆ คนแน่นอนสำหรับคันนี้ ผมบอกเลย ใครที่เล็งหาอยู่มองหาอยู่ไม่ผิดหวัง อ่ะถึงคอเต่าละ ลองดู เนี่ยแบบ โอ้โห รถแบบดีแน่นอนครับ ช่วงล่างดี อ่า เดี๋ยวผมเข้าเรื่องเลย อันนี้เบรก เบรกก็ เสริมนิดนึง เบรกก็ดีมาก ตื้นด้วย แล้วก็มีระบบช่วยเบรกให้ด้วยนะครับ ก็คือมีการช่วยเบรกให้เราด้วยนะครับ คันนี้มีเข้ามาให้ อ่า อันนี้ก็ขอทิ้งท้ายไว้เลยว่า คันนี้เป็น จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี โฟร์เมติก นะครับผม รถปี สองพัน ออก รถออกปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบ นะครับผม แล้วก็ วารันตียังเหลืออยู่นะครับ วารันตีรู้สึกจะหมด เอ่อ เดี๋ยวผมเขียนรายละเอียดไว้ให้ละกันนะครับ แล้วก็เลขไมล์นะครับผมดูเลขไมล์ให้ดีกว่า แป๊บหนึ่งนะฮะ อ๋อ เข้าผิด <laughs> เดี๋ยวผมดูเลขไมล์ให้ เลขไมล์น่าจะอยู่ประมาณ เดี๋ยวก่อนนะ เอออ่ะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เก้าร้อย เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าสิบห้า กิโลนะครับผม ผมเสนอราคาเปิดเลยดีกว่า ผมขายถูกมาก ผมขายแค่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น นะครับ ใครสนใจติดต่อมาเลย ผมบอกเลยว่าไปไวแน่นอน ลองไปเช็คมาเลยถูกสุดแน่นอนนะครับ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม คันนี้ใครอยากดูก็มาดูได้แถวพุทธมณฑลสายสามนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน